นึกว่าฉันจะปล่อยให้รอดไปได้อย่างนั้นเหรอต้องไม่มีตัวไหนรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียว
เฮ้ย
คุณลิลิน หยุดนะฟริเซอร์
เฮ้ย เฮ้ย
โกคู
ต่อไปตาเจ้าเด็กนั่นดีไหมนะ
ยก ยกโทษให้ไม่ได้ แกทำเกินไปแล้ว แกทำแบบนี้ได้ยังไง
อะไรเนี่ย